นี่คือมัดเด็ดมัดสุดท้าย กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปไฟเด้อ อ่าเดี๋ยวลงมาอีกนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้นี่หลาย ขอที่นั่นไร่จอมขวัญจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป นี่คือ มัดเด็ดมัดสุดท้าย งามเหลือเกินบุ้ยเอ้ย
ทรัพย์สุวรรณนะครับ บางนี่คือไร่จอมขวัญ
การเดินทางด้วยเยี่ยมมาก ยังบ่ได้เวลา สี่สิบ อ่าเป๊ะ เป๊ะนั่นมันเป็นบั้งไฟลงพื้น
ท่านอาจารย์ได้หายเด้อจับดีๆ
ครับผม หมุนตีเป็นวงแคบดูดนมแปดบ้านเลย ใจปลายหางเป็นเพียงตบาดเบาๆ หัวเป็นฐานปลายหางเป็นเพียงตัวฟาดรอบจัดจัด หางโกงกันกล้วย หัวเป็นฐาน ปลายหางเป็นเรื่องตบฟาด ลอยตามลมเครื่องตามลมย้อนกลับขึ้นมาหาพี่หาน้อง
ว่า
เลขที่กำกับกันไว้ ให้ความสนใจมากๆ
มืออื่นบ่แน่ใจนะครับ ว่าจะไปใส่นะครับ มืออื่น อาจจะไปพายแฮนะครับ <coughs> อาจจะบ่ได้ไปบั้งไฟนะครับ
ให้ความสนใจความสนใจ กับพี่น้องเป็นมันแดดนะครับที่เดินทางกลับบ้านกะขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อท่าน กับมืออื่นไปทางบ้านสังปีตำบลสังปีอำเภอราศีสไล ไปหาเงิน ไปหาความรัก ในสนามบั้งไฟ ก็เป็นลงไปรูปลักษณ์รูปแบบในการลงเนี่ยเป็นหุ่นที่นักหนักนะครับเป็นหุ่นที่นักหนักท่านเบิ่งเบิ่งน้ำนะครับในตอนนี้นะครับ อ่า ด้านซ้ายของเครื่องบินนะท่าน
โอ้ยใช่ละ ไร่จอมขวัญ
สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป
สองร้อยห้าคะแนนนะครับ
เบิ่งกัน เป็นรูปลักษณ์ที่มีน้ำหนัก มีน้ำหนัก ตอนนี้ สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับ
นะ ครับชัดเจนนะครับชัดเจนด้านด้านขวาของขาวจำจำ เจ็ดสิบผ่านไป
เจ็ดสิบผ่านไปนะครับ
จากหันลงมาอีกสี่สิบห้าสิบบังกันนะครับ เป็นบั้งไฟบินสูงแต่ลงแบบนี้น้ำหนัก เก้า เบาเบา ลงช่องพอดีพอดี ยังทำเวลา ตามลงมา เติมทันครับสามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้าวินะครับบังสุดท้ายนะครับ
สามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้าวิ
ครับพี่น้องเป็นบันเดนะครับการตัดสินบั้งไฟ